สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันกับรายการ รีวิวขนหัวลุก กับมือถือ iPhone ที่คุณใช้แล้วจะต้องขนหัวลุก คุณพร้อมหรือยังครับ
ยัง
ยังอีก
ยัง
ยังอีก ยังไม่ไปเปิดไฟอีก สวัสดีครับ ผมแอดมินต้นกล้า
ผมแอดมินบ้ามครับ
ตอนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel Fanpage นะครับ
ครับผม
วันนี้ครับมีอะไรครับ
iPhone หกเอส นะครับ
ไอโฟน หก เอส นะครับ เย้
ในปี สองพันยี่สิบ นะครับผม
ยังน่าใช้อยู่ไหม
ใช่ครับ เป็นหัวข้อที่คนถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับ iPhone หกเอส ว่าพี่ยังน่าใช้อยู่ไหม คุ้มไหมตอนนี้กับงบ ห้าพัน บาทนะครับ
อ่า
หรือว่าจะรอซื้อ iPhone เจ็ดดี
ครับ
หรือว่าใครที่รอ iPhone เก้า ออกนี้รุ่นเก่าๆก็จะลดลงนะครับ
ครับ ครับ
ลดราคาลงนะครับ
เรามาดูที่น้ำหนักของ iPhone หก เอส กันเลยดีกว่าครับ น้ำหนักนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับ
ถือว่าค่อนข้างหนักไหมก็ไม่หนักมากนะครับ พอดีมือครับผม
พอดีมือครับ
ถือว่าเบาอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ iPhone รุ่นอื่นๆถือว่าเบาครับผม
ครับ ครับ
เรื่องของขนาดเป็นไงบ้างครับผม
เรื่องของขนาดก็ต้องบอกว่าพอดีมือครับ
ครับ
สามารถพกพากระทัดรัดครับ ใส่กระโปรงกระเป๋างี้ก็
ใครที่มือใหญ่นะครับ เช่นผมอย่างนี้นะครับ มือใหญ่ มาใช้ใช้แต่รุ่นพัดมาก่อนอย่างนี้มาใช้รุ่นเล็กๆก็อาจจะไม่ถนัดนะครับผม
ครับ มาใช้ตัวนี้ก็จะเล็กลงนะครับผมเพราะว่า
ครับ ใครที่ ใช้รุ่นพัดมานะครับผม
ครับ มันก็จะมันใหญ่กว่า เป็นความเคยชิน
บุคคลใช่ครับ เป็นความเคยชินแต่ละบุคคลนะครับ ว่าใช้จอใหญ่ๆแล้วมาใช้จอเล็กมันก็อาจจะไม่ถนัดนะครับผม
อ่า ไอโฟน หก เอส เนี่ยนะครับ หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว
สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แนวทะแยงก็คือวัดจากมุมซ้ายบนไปมุมขวาล่างนะครับผม อย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าแนวทะแยง ถ้าเอาไม้บรรทัดไปวัดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับผม
เขาวัดจากแนวทะแยงอย่างนี้นะครับผม
เทคโนโลยีหน้าจอที่เขาเรียกว่า Force Touch นะครับผม
ใช่ครับ Force Touch ก็คือ ทรี ดี Touch นั่นเองครับแต่
ครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน
ทรี ดี Touch ครับ
ทรี ดี Touch ครับผม
ก็คือ
ซึ่งน่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าสามารถรับแรงกดนิ้วของเรานะครับ สามารถเข้าไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ
ครับ ก็คือถ้าเรากดเบากดหนักนะครับ มันก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นคำสั่งลัดนะครับก็คือเวลากดดูรูปใน
ครับผม
ไอ จี หรือว่า Facebook อย่างนี้นะครับ
ครับ สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาดูหัวใจสำคัญของ iPhone หก เอส กันเลยดีกว่านะครับผม ที่มาพร้อมกับชิป
Apple เอ เก้า นะครับผม ถือว่าเป็น iPhone ที่ออกมา ห้า ปีแล้วนะครับ คือเป็น iPhone ที่แต่ก่อนเป็นเรือธงเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเรือธงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผ่านมา ห้า ปีแล้วยังสามารถอัปเดต iOS ได้เรื่อยๆ การใช้งานผมว่าใครที่มีงบ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ถ้าเทียบกับ Android ก็ตัวนี้น่าเล่นกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมในเรื่องของกล้องนะครับ ก็คือเวลาถ่ายวิดีโอนะครับผมกล้องของ iPhone ยอมรับเลยนะครับว่า frame rate มันนิ่งนะครับ ต่างจาก Android ใน rate ราคานี้นะครับต้องพูดว่าราคานี้
ครับ ราคาเท่ากันนี้
ราคาเท่ากันงานวิดีโอนะครับ เรื่องเรื่องการถ่ายภาพอาจจะไม่สู้
แต่
Android นะครับ เพราะว่า Android มีการปรับแบบทำให้ภาพสวยขึ้นมี เอ ไอ ปรับสวยขึ้น เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีที่ใหม่มากขึ้นนะครับทำให้ iPhone อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับผมแต่ว่าผมเชียร์นะครับ ใครใครจะซื้อมาทำ YouTube อย่างนี้นะครับเหมาะ
ถ้าจะใช้งานจริงๆก็น่าจะเป็น iPhone หกเอส ที่น่าสนใจกว่า
ถ่ายวิดีโอแนะนำเลยครับ ใครจะซื้อมาถ่ายวิดีโอทำ YouTube อย่างนี้เพราะว่างานวิดีโอนิ่งนะครับผมมีการสั่นด้วยนะครับใน rate ราคานี้ถ้าจะซื้อ Android มาถ่ายวิดีโอผมเลยเคยลองมาหลายรุ่นแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็น่าสนใจกว่า
ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เรื่องของไมค์นะครับผม เสียงไมค์ iPhone มันชัดเจนดีนะครับ
ครับ
เสียงไมค์ iPhone ชัดเจนดียังไงนะครับ คือถ้าเราถ่ายจากกล้องหลังมันก็จะใช้ไมค์ของกล้องหลังนะครับ ถ้าถ่ายจากกล้องหน้าอย่างนี้มัน
อ๋อมีอันนี้มีมีไม่ไม่จากกล้องหลังด้วย
ใช่ครับผมก็จะมีไมค์อยู่ข้างหลังตัวนี้ครับผม
อ๋อน่าสนใจมาก ครับผม น่าสนใจมากครับ
ถ้าเราถ่ายจากกล้องหน้านะครับ ไมค์จากกล้องหน้าก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจน ใครจะซื้อไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดขาย
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าขายของนะครับ
อ่า น่าสนใจมากครับ
ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อไมค์แยกก็ได้ครับ เสียงมันดีอยู่แล้วนะครับผมต้องบอกว่าเสียงค่อนข้างชัดเจนดี ต่อไปนะครับในส่วนของจอจอภาพอย่างที่บอกมานะครับก็คือมี
สี่จุดเจ็ด นิ้ว
ใช่ครับมีขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้วนั่นเองครับ
ครับ
แนวทะแยง เป็นจอแบบ ไอ พี เอส ครับ ความละเอียดแค่ เอช ดี นะครับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ ยังไม่ใช่ Full เอช ดี นะครับ ถามว่าจอมันชัดเจนไหม ดีที่สุดไหมก็ไม่ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็น iPhone ที่ออกมา สี่ ปี ห้า ปีแล้วหรือว่าถ้าเทียบกับ
ครับ
Android ก็อาจจะสู้ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ
ครับ
จอ Android งบประมาณนี้ก็อาจจะได้จอ Full เอช ดีนะครับผม
ครับ
iPhone หกเอส ได้แค่ เอช ดี นะครับ
ครับผม
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเอง แต่ว่า YouTube สามารถปรับได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นจอของ iPhone นะครับ ต้องบอกว่าสีตรงนะครับผมไม่ผิดเพี้ยนนะครับ
อ่าไม่ไม่มีหลอกลวง
นะครับผม <laughs> มีหลอกลวงนะครับ สีสด สีสดถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ ใครที่จะซื้อไปแต่งภาพอย่างนี้นะครับผม แต่งภาพในโปรแกรม Lightroom ที่อยู่ในมือถือนะครับผมซื้อไปแต่งภาพเกี่ยวกับงาน
ครับ
production นะครับ แนะนำเลยครับผมใน rate ราคานี้นะครับ
ไอโฟน หกเอส มาพร้อมกับแรมสองจิกครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้น่าจะมีมากกว่าสองจิกแล้ว
ก็คือ iPhone รุ่นใหม่มีสามจิก สี่จิกแล้วนะครับผม แต่ว่าเรื่องของแรมผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับ iPhone นะครับ เพราะว่ามี iOS ระบบปฏิบัติการ
ครับ
iOS นะครับที่เสถียรแล้วก็จัดการ
ครับ
จัดการพลังงานได้ดีครับผมทำให้เวลาที่เราเปิดได้หลายแอปพร้อมๆกันถือว่าทำได้ดีมากอยู่นะครับตรงนี้ถ้าเทียบกับ
ครับ ครับ
Android ก็ Android สองกิกนี่ก็แหลกแล้วนะครับก็เริ่มกระตุกแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น iPhone นะครับถ้าเรื่องแรมไม่ต้องกังวลเลยครับ
แล้วก็แบตเตอรี่ครับของ iPhone หก เอส นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ
ครับถือว่า
ถือว่า
น้อยอยู่นะครับไม่เพียงพอแน่นอนครับผมถ้าจะซื้อมาเล่นทั้งวันนี่ต้อง
ต้องพก power bank
ใช่ครับต้องบอกว่าต้องพก power bank คือถ้าจะใช้ทั้งวันก็ต้องพก power bank
ครับต้องพก
นะครับ
power bank ไปด้วย
ใช่ครับผมถ้าถ้าจะซื้อมาเล่นเกมก็ต้องพิจารณาข้อนี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม เพราะว่าแบตมัน
คือ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์
เนาะใช่ครับมันน้อยครับผมแต่ว่า
แบตน้อยครับ
iOS มันประหยัดแบตดีอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าใช้ Facebook Line ทั่วไปอย่างนี้นะครับไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงอย่าง
ครับ
จะเอาไปเล่นเกมถือว่ายังเพียงพออยู่นะครับสำหรับผมนะถือว่าเพียงพออยู่จากความรู้สึกว่ามันเพียงพอนะครับ
ครับ ครับ
เราเปิดโหมดประหยัดแบตไว้ครับผม
<laughs> หมด
ไว้แค่โทรเล่นเฟซนิดหน่อยครับผมเช็คไลน์นิดหน่อยอย่างนี้ก็อยู่ได้น่าจะอยู่ได้ทั้งวันเลยครับผม
แล้วก็ iPhone หก เอส เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ พร้อมกับมีแฟลชด้วยนะฮะ
ครับผมมาพร้อมกับแฟลชมีแฟลชมาด้วย
อ่า มีแฟลชด้วย
คือถ้ามีแฟลชอยู่กล้องหน้าอย่างนี้ก็ดีอีกอย่างนะครับก็คือจะทำให้หน้า
ครับ สว่างไสวเลย
ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นน่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับ
แสบแสบตาไหมฮะ
แซบอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> แซบอยู่นะครับก็คือแฟลชมันมีแฟลชมันก็ดีครับผม
ครับ
จะทำให้การถ่ายรูป
สว่างไสว
ใช่ครับถ่ายรูปดีขึ้นสว่างขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ากล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับผม
อ๋อครับผม
คือความละเอียด เอช ดี นั่นเองครับ
H เอช ดี หรือไม่ดีฮะ
เอช ดี ครับ
เอช ดี นะครับผม
เอช ดี นะครับถ้าซื้อไปถ่ายรูปเอ้ยถ่ายวิดีโอนะครับโดยใช้กล้องหน้ามีความละเอียดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เอ้ย หกสิบ เอฟ พี เอส ของ iPhone เวลาถ่ายวิดีโอก็ frame rate ค่อนข้างจะนิ่งนะครับน่าจะถูกใจคนที่ทำ YouTube มีคนเอาไปถ่ายหนังก็ถ่ายได้ดีนะครับผมขึ้นอยู่กับ
อ่าถือว่าโอเคเลยครับ
ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเรานะครับ
เทคนิคด้วยนะครับ
เทคนิคการถ่ายนะครับผมว่า
อยู่ที่เทคโนอาชีวะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่เทคนิคนะครับ
อ่า อยู่ที่เทคนิคด้วยนะครับผม
แต่ว่าอุปกรณ์ก็มีส่วนนะครับ
ครับ
อุปกรณ์มีส่วนให้ถ่ายได้ดีมากขึ้นนะครับผมถ้าเทียบกับกล้อง Android
อ่า ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับกล้อง Android เป็นไงครับ
กล้องหน้านะครับกล้องถ้าเทียบกับกล้อง Android ผมบอกว่าถ้าถ้าซื้อมาถ่ายรูปสำหรับผู้หญิงนะครับเลือกซื้อ Android ดีกว่านะครับเพราะว่าใน Android เนี่ยเวลามันถ่ายรูปนะครับก็คือจะมี เอ ไอ นะครับผม
อ่า
ปรับภาพมาให้แล้วก็คือน่าจะนวลขึ้นนะครับน่าดูมีดูดีขึ้นนะครับว่าถ้าจาก
ครับ
iPhone นะครับผมบอกเลยนะครับพังแน่นอนครับถ้าอัพลงเฟซ <laughs> บอกว่าพังแน่นอนนะครับถ้าอัพลงเฟซสำหรับคุณผู้หญิงที่จะซื้อมาถ่ายสำหรับกล้องหน้าครับต้องมีแอปเสริม
อ่า มีแอปพลิเคชันเสริม
ใช่ครับ
แอปพลิเคชัน ต้องมีแอปพลิเคชันเสริมในการถ่ายรูปนะครับ
ครับผมจะทำให้ดูดีขึ้นนะครับ
อ่า ค่อยจะดูดีขึ้นนะฮะ จากนางแมวเป็นนางฟ้า
อ่าใช่ครับ
iPhone 6s นะครับ ยังมาพร้อมกับกล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ
เป็นแบบเลนเดียวนะครับ คือวิ่งได้ทางเดียวไม่ใช่
อ่าไม่เอา
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
คนละเลนครับ
มีเลนเดียวครับผมก็คือจะซูมได้สิบเท่านะครับ แบบดิจิตอลนะครับผมก็คือจะไม่มีเลนซูมเหมือน iPhone เจ็ด พัทอย่างนี้
แต่เขามีแฟลชด้วย
มีแฟลชเป็นแฟลช two tone ด้วยครับผม
ครับผมถ่ายได้ชัดเจนช่วยให้ภาพเวลาถ่ายเนี่ยมัน
ดูนวลขึ้น แสงดูดีขึ้นนั่นเองครับ
ครับ ครับ
ก็ดีกว่าถ้ามีแฟลชตัวเดียวนะครับ
เอาไปถ่ายทำอะไรแบบนี้โอเคเลยใช่ไหมฮะ
โอเคเลยนะครับ ต้องบอกว่าโอเคเลยสำหรับเรทราคานี้ถือว่าทำ
อ่า ถ้าเทียบกับ Android
ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า Android บางรุ่นอาจจะดีกว่านี้นะครับผมต้องดูอีกทีนะครับว่ารุ่นไหน <laughs> ต้องบอกว่ารุ่นไหนนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ผมว่าจะซื้อดีไหมนะครับ
ครับ
จะซื้อมาถ่ายรูปอย่างนี้จะเลือกซื้อ Android หรือว่า iPhone ดี iPhone นะครับผมกล้องหลังมันมีโหมด เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เรา
เป็น เป็นไงครับ เอส ดี อาร์
เอช ดี อาร์ ก็คือเวลาเราถ่ายย้อนแสง
ครับ
นะครับ หรือว่าถ่ายท้องฟ้าอย่างนี้จะช่วยให้ภาพมันดีขึ้นครับผม
อ๋อโอ้น่าสนใจมากเลยครับ
จะไม่ย้อนแสงนั่นเองครับแต่
ครับ เรา เราย้อนถ่ายได้ไหมครับ
คนละย้อนครับ
อ่า เรา เราไม่ต้องย้อนถ่ายก็ได้นะฮะ
ก็คือถ้าถ่ายท้องฟ้าก็คือจะสีฟ้า
ครับ
<laughs> ก็คือสีมันจะสดใสนะครับผม สดใสมากขึ้น คือทำให้ภาพดีขึ้นนั่นเองครับเวลาถ่ายที่มืดอย่างนี้ก็มืดแบบสนิทมากครับผม
ครับผม
มืดแบบสนิทไปเลยนะครับ
สม สมจริงเลย
<laughs> ก็คือสมจริง มืดสนิทไปเลยครับผม
แล้วก็ iPhone 6s ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS สิบ ครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น่าจะ iOS สิบสาม แล้วนะครับ
ใช่ครับผม แต่ว่ามีข่าวลือออกมานะครับว่าจะได้ไปต่อใน iOS สิบสี่
อ่า ครับ สามารถอัปเดตไปได้อีก
ครับผม ต้องบอกว่า Apple ใจดีมากนะครับอยู่มา
ครับ
สี่ ปี ห้า ปี แล้วก็ยังให้อัปเดตนะครับผม
สามารถอัปเดตไปถึง อัปเดตได้เรื่อยๆ
ครับ ตอน ตอนนี้น่าจะถึง iOS สิบสี่ นะครับผม คิดว่าน่าจะถึงแค่ iOS สิบสี่ นะครับ ถ้า iOS สิบห้า มาก็สุดๆแล้วครับผม <laughs> โคตรคุ้มแล้วนะครับผม
ครับผมก็ถือว่า
ถ้า ถ้าเทียบกับ Android นะครับ
ครับผม
Android ถ้าเรทราคานี้นะครับ
เป็นไงครับ เขาไม่มีการอัปเดตหรือว่าไงฮะ
อ่า อัปเดตก็ สอง ปี สาม ปี ประมาณนี้ก็สุดยอดแล้วครับ แต่นี่นะครับผม ออกมา ห้า ปีคุณลงทุนครั้งเดียว
ครับ
มันแพงก็จริงครับ แต่ว่าคุณซื้อการอัปเดตซื้อซอฟต์แวร์เขานะครับ ถ้า
ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยฮะ
คุ้มค่าครับผม สี่ ปี ห้า ปียังอัปเดตได้เรื่อยๆครับ คือถ้าซื้อแล้วไม่ต้องกังวลเลยครับผมไม่โดนรอยแพ้แน่นอนครับ
ครับผม ครับผม
แต่ถ้า Android ก็อาจมีโอกาสนะครับผม
ครับ เพราะฉะนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับแต่ผมเชียร์
ครับผม
iPhone นะครับ เพราะว่าเป็นคนใช้ iPhone มาหลายรุ่นแล้วครับผม ติดใจใน โอ เอส มันนะครับ
ครับผม
ก็คือ iOS มัน
iOS
มันเสถียรครับผม
ระบบปฏิบัติการครับ
คือกลับไปจับเอ่อ Android ไม่ได้อีกแล้วครับผมต้องบอกอย่างนี้ไม่สามารถกลับไปใช้
ครับ
Android ได้
ไม่สามารถที่อยากจะไปใช้ Android ได้เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ ลองใช้แล้วหงุดหงิดครับผม
หงุดหงิดครับหงุดหงิดซีเรียสมาก
<laughs> ก็คือมันชินแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันชิน คือ
ต้องต้องลองเปิดใจดูครับสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะครับผมลองเปิดใจใช้
อ่าครับผม
iPhone แล้วคุณจะหลงรักครับ
ก็อวยเกินไป <laughs> ก็ไม่ได้อวยนะครับ พูดจากความรู้สึกนะครับผมว่า
จากความรู้สึกครับ
จากคนที่ใช้มาจริงนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ต้องบอกเลย ไม่สามารถกลับไปใช้ Android ได้อีกแล้ว
แล้วก็ iPhone 6s นะครับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่านะโดนใจอย่างแน่นอนครับสำหรับคอเกม
ครับผม ใครจะซื้อไป cast เกมนะครับ เดี๋ยวนี้อาชีพสตรีมเมอร์มาแรงนะครับผม แต่ stream ใน YouTube Facebook นะครับ ใครจะซื้อไป stream เกมมือถือ อาร์ โอ วี พับ จี Call of Duty เกมต่างๆนะนะครับ ในมือถือ ต้องบอกว่า rate ราคานี้ทำได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคสุดยอดแล้วครับผม
สุดยอดแล้วครับ
ออกมา ห้า ปีอีกต่างหากนะครับ คือทำได้ลื่นไหลนะครับผมแต่ว่า
ครับ
พับ จี อาจจะไม่สามารถปรับสุดได้ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ เล่นได้ลื่นๆเลย หกสิบ เฟรมนะครับผม เล่นได้ฮะ
คอเกมไม่ควรพลาดครับ
ใช่ครับผม คอเกมไม่ควรพลาดนะครับ น้องๆนะครับ ใครสนใจก็ ห้าพัน บาทเองนะครับผม ห้าพัน หกพัน งบประมาณนี้
น่าน่าสนครับน่าสน
คือสำหรับคนที่มีงบประมาณ ห้าพัน หกพัน นะครับงบไม่มาก
อ่า
iPhone หกเอสเรท
ถือว่าตอบโจทย์อยู่
ตอบโจทย์ในเรทราคานี้
ครับผม
นั่นเองครับ
ถ้าเทียบกับมือถือ Android อันนี้ก็น่าสนใจกว่า
Android ถ้าซื้อไป cast เกมอย่างนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเรื่องของความเสถียรเรื่องของ โอ เอส นะครับผม Android ยังสู้ไม่ได้ในข้อนี้นะครับ
แล้วก็ iPhone 6s นะครับอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหาง่าย
พวกเคสไม่ว่าจะเป็นเคสนะครับสายชาร์จอย่างนี้พวกฟิล์มก็คือทำมารองรับหมดแล้ว
อ่าอ่าครับ อ่า
ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะไม่มีขายนะครับผมเพราะว่ามีขายแน่นอน
ครับผม ครับผม
มีให้เลือกเยอะแยะนะครับผม
Android บางรุ่นนี่ก็อาจจะ ไม่มีเหมือน
ไม่มีของนั่นเอง
ฮะ
นะครับ อาจจะ ถ้าเป็น iPhone นะครับ รับรองเลยครับ คุณหาซื้อเคสง่าย
ครับ ครับ
หาซื้ออุปกรณ์ง่ายครับ เพราะว่ามีไม่กี่รุ่น
ครับ
ให้ Android มันแบบตลาดมันกว้างนะครับผม
ครับ ไม่รู้จะซื้อตรงรุ่นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ่าใช่ครับ
อันนี้สามารถเหมือนทำไว้รองรับอยู่แล้ว
ใช่ครับผมต้องบอกว่าหาซื้อเคสง่ายครับผม
ครับ
ซื้อที่ไหนก็มีขาย
ครับ
iPhone หกเอส อย่างนี้ขึ้นไปหรือว่า
ครับ
iPhone ทุกรุ่นนั่นเองครับ มีขายแน่นอนครับผมเรื่องอุปกรณ์เสริมเรื่องเคส
อ่า มั่นใจก็ได้ครับ
ถ้าทำมารองรับ iPhone ก็คือมือถือทุกรุ่นในโลกน่าจะรองรับกันหมดนะครับ
ครับ แล้วในส่วนของ iPhone 6s ครับ
ครับ
ก็มีความจุตั้งแต่สิบหกกิกอ่า
สิบหกกิก สามสิบสอง
สามสิบสองจิก
ครับ
แล้วก็หกสิบสี่ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับ
ครับ ใครถามว่าจะซื้อความจุไหนดีพี่ อย่างนี้นะครับ
อ่า
ผมแนะนำเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับ
ครับผม
เพราะว่า อย่างแอปพวกแอปไลน์อย่างนี้ผมข้อมูลมันเยอะนะครับ ก็ปาไปหลายกิกแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมอีกเกมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมพวกแอป พวกข้อมูลมันพวกแคทอะไรต่างๆครับผม
ก็ต้องดูการใช้งานด้วย ครับผมของแต่ละคนเนี่ยใช้งานยังไง
ใช่ครับถ้า
ต้องการความจุเยอะไหม
ครับ ถ้าถ้าจะซื้อ สิบหก กิกนะครับ ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ อย่างน้อยต่ำๆต้อง สามสิบสอง กิกแล้วนะถ้าใครจะซื้อนะครับผม
ครับ ก็เหมาะสมแล้ว สามสิบสองจิก
ตัด สิบหก กิกออกไปเลยนะครับ ใน choice ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อนะครับ มันยังไงก็ไม่พอแล้วนะครับผม
ครับต้อง สามสิบสองจิกพอไหมฮะ
ก็ถือว่าพอใช้ครับ
อ๋อครับ
ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับ
เล่นสูงๆไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่า iPhone มันไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้อีกนะครับผม
ครับ ไม่มี เอส ดี card
ใช่ครับ
ในการเพิ่ม
ใช้ cloud แทน พวก Google Drive พวก iCloud อย่างนี้แทนเก็บรูปเก็บอะไรนะครับ ก็คือถ้าจะซื้อครั้งเดียวจบเลยก็
ร้อยยี่สิบแปด ไปเลย
ใช่ครับ ความจุเยอะๆไปเลยจะดีกว่านะครับ
ร้อยยี่สิบแปดจิกะไบต์ไปเลยนะครับ
คือผมเห็นพวกเพจนะครับ ว่ารับเพิ่มความจุ iPhone อย่างนี้ แนะนำว่าอย่าเสี่ยงนะครับ
<laughs> อย่าเสี่ยงเลยครับ
อย่าเสี่ยงเพราะมันต้องแกะเครื่องแกะอะไรมาเพิ่มนะครับผม แนะนำว่าอย่าเสี่ยงนะครับ ซื้อเครื่องใหม่ไปเลยนะครับผม
ครับอ่ะสรุปกันเลยดีกว่า iPhone หก เอส ในปี สองพันยี่สิบ ยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ บอกเลยนะครับว่าข้อดี
หนึ่งเลยก็คือราคา
ราคาครับ
อุปกรณ์เสริมหาง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็
ราคาเนี่ยเอื้อมถึงแน่นอนนะ
ใช่ครับ
อุปกรณ์เสริมก็หาง่าย
ใช่
นะครับผม
ผม
แล้วก็น่าจะรองรับทุกไลฟ์สไตล์
ใช่ครับ ตอบโจทย์คนมือเล็กนะครับหรือว่าผู้หญิง
อ่า ครับ
พกพาง่ายนั่นเองครับ
ครับผม
แล้วก็การอัปเดต
ครับ การอัปเดตก็มีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับผมไม่โดนลอยแพนะครับ
อ่า
น่าจะได้ไปต่อใน iOS สิบสี่ เดี๋ยวยังไงต้องรอดูข่าวอีกทีนะครับผม
ครับ
แต่ว่าข่าวลือก็ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ
แล้วในส่วนของข้อเสียของ iPhone หก เอส ครับเป็นไงบ้างครับ
ข้อเสียเหรอครับก็คือเรื่องของกล้องนะครับ ผมว่ากล้องหน้ายังไม่ดีพอนะครับ ถ้าเทียบกับ Android
ครับ
ก็คือยังถ่ายได้ไม่สวยนะครับ ก็ต้องยอมรับแหละเทคโนโลยีมัน
ถ่ายผียิ่งเป็นผี
<laughs> ไม่ใช่ครับผม ถ่ายผีให้เป็นคน
อ่า
ยังไม่ได้ครับผม
อ่ายังถ่ายผีให้เป็นคนไม่ได้
อ่าถ่ายผีให้เป็นผีอยู่
<laughs> ยังถ่ายผีเป็นผีอยู่
อ่านะครับ ก็คือเทคโนโลยีมันก็ต้องยอมรับแหละมันออกมาสี่ปี
ครับ
ห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับผม ถ้าเทียบกับ Android ก็แนะนำ Android จะดีกว่านะครับผม ต่อไปเป็นแบตเตอรี่
ครับผม
แบตเตอรี่ที่ให้มาน้อย
ฮะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้ามิลลิแอมป์นะครับ
ครับ ก็ต้องพก power bank ทำให้ยุ่งยากต่อการใช้งานไปอีกนะครับผม
ก็ถือว่าความจุแบตเตอรี่ยังน้อยอยู่
ใช่ครับ
ต้องพก power bank ด้วย
ไปเป็นวัสดุรอบตัวเครื่องนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าเอ่อ iPhone หก เอส เป็นรุ่นที่มีปัญหานะครับ ก็คือเวลาสีสีของตัวเครื่องนะครับ ใช้ไปนานๆ มันก็จะ
ลอก
ลอกนะครับ หลุดลอกนะครับผมก็จะมีรอยบ้างแนะนำให้ใส่เคสนะครับผมแนะนำให้ใส่เคสไว้ตลอดเวลา แล้วก็ติดฟิล์มกระจก ให้ดีครับผม ใครซื้อมาแล้วก็มันอาจจะเป็นรอยได้นะครับ iPhone หกเอส นะครับ ปุ่มของเขาก็คือจะเป็นแบบ iPhone หก เลยนะครับ ต่างจาก iPhone เจ็ด พัท เจ็ด เจ็ด พัทยังไงนะครับ ก็คือเรายังสามารถกดลงไปนะครับ ให้ความรู้สึกแบบกดลงไปได้จริงๆนะครับ มันปุ่มมันกดลงไปได้นั่นเองครับ ก็จะมีสแกนนิ้ว Gen สองครับ ต่างจาก iPhone หก ยังไงก็คือจะมีสแกนนิ้วแบบ Gen ที่สองนะครับ ก็คือรุ่นที่สอง สามารถสแกนได้รวดเร็วแม่นยำนะครับผม แต่ว่าถ้าท่านซีเรียสนะครับ ปุ่มของ iPhone หกเอส เนี่ยนะครับ มันจะทำให้พังง่ายนั่นเองครับผม ก็คืออาจจะมีฝุ่นเข้าไป ก็คืออาจจะกดไม่ได้ในบางครั้งนะครับ หรืออาจจะกดไม่ได้ตลอดไปเลย
ครับ
นี้ต้องเอาไปเคลมนะครับ ถ้ามีประกัน ยังถือว่าเป็นข้อเสียอยู่นะครับ ในจุดนี้ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับ ถ้าใครจะซื้อนะครับ ถามว่าควรซื้อเครื่อง Refurbish ไหม เครื่องยำเครื่อง ซี บี โอ ไหมนะครับ ตาม Lazada Shopee อย่างนี้ขายเครื่อง Refurbish แนะนำให้ซื้อเครื่องมือสองจะดีที่สุดนะครับคือ
แนะนำเป็นเครื่องมือสองจะดีที่สุดนะครับ
เครื่องมือสองเป็นเครื่องศูนย์ไทยด้วยต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ
ครับ
ว่าเป็นว่าเป็นเครื่องไทยจริงๆไหม บางครั้งคนขายอาจจะหลอกเราอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ต้องดูแหล่งที่ซื้อด้วยนะครับผม ถ้าเป็นเครื่องโชว์อย่างนี้จะดีไหมนะครับ เครื่องโชว์บอกเลย มันเสียบชาร์จทั้งวัน แล้วก็มีอาจจะมีริ้วรอยนะครับคนมากดมาลองเล่นที่ศูนย์เขาอาจมาขายราคาที่
ครับ
ต่ำกว่าราคามือสองต้องพิจารณากันให้ดีนะครับ
ครับพิจารณาข้อนี้ด้วย
มาพูดถึงราคา iPhone หกเอส กันบ้างดีกว่าครับ จากที่ผมเห็นขายกันนะครับ ก็คือ หกเอส
ครับ
ความจุก็ สามสิบสองกิกอย่างนี้นะครับก็
ครับ
อยู่ราวๆ ห้าพัน หกพันบาท
ครับ
เป็นแล้วแต่สภาพนะครับ
ครับ
ไม่เกิน แปดพัน บาทด้วยซ้ำ
ครับ
คือยังน่าใช้อยู่ แล้วก็ยังคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ ใครอยาก ซื้อไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้อย่างนี้
ครับ
เครื่องเล็กๆไว้พก หรือว่าให้ลูกพกไปโรงเรียนอย่างนี้ แนะนำเลยนะครับผมว่าแค่ราคา ห้าพัน บาท หกพัน บาทอย่างนี้ได้แล้วนะครับ ต้องเช็คเครื่องดีๆหน่อยนะครับผม
สรุปเลยนะครับ iPhone หกเอส
ยังน่าใช้อยู่ในปี
ยังน่าใช้อยู่ในปี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบ ต้องรอดูว่า iPhone เก้า จะออกมาวันไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าออกมาแล้วจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม
ผม แอดมินต้นกล้า
ผมแอดมินบ้ามขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับกับ เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับทาง
ครับผม
YouTube ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เอ็มซ่า Channel นะครับผมมี iPhone หลายรุ่นให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับ ได้ของคุณภาพดีแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ